สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับตัวไฟเบรกนะครับกระพริบของ หนึ่งสองห้า แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมก็จะมีเป็นตัวไขควงกับตัว T นะครับเบอร์สิบสองนะครับอ่ามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการติดตั้งติดตั้งกันยังไง อ่าอันดับแรกเราก็เปิดเบาะได้เลยนะครับ อ่าเปิดเบาะ อ่ามันจะมีน็อตนะครับตรงตรงที่จับนะครับผมทั้งหมดนะครับแปดตัว อ่าจะมีเป็นตัว จะมีเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับทั้งหมดสี่ตัวเราก็ทำการขันออกก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่าขันไปเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะเบอร์ตัวตัวเบอร์เบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นน็อตตัวไขควงนะครับผมสี่ตัว อ่า นี้เลยนะครับ อ่าทำการถอดทั้งสี่ตัวออกก่อน ต่อไปก็ตามด้วยนะครับน็อตไขควงอีก สี่ตัวนะครับ ขันน็อตนะครับสี่ตัวออกแล้วเรียบเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ทำการนะครับผม อ่าดึงที่ปิดนี้ครับออกมาก่อน อ่าแบบนี้ได้เลย แล้วก็จับที่จับออกมานะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับผมจะมีน็อตอีกสองตัวนะครับที่ต้องทำการขันออก ก็คือจะเป็นน็อตตรงนี้นะครับผม อ่ามันจะมีน็อตอยู่ตรงแถวๆโช้คนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ตรง ใต้บังโคลนนี้นะครับหนึ่งตัวอ่าทำการถอด มันจะเป็นน็อตไขควงนะครับผมขันออกได้เลย หนึ่งตัว อ่าตัวที่สองนะครับ อ่าขันออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าแล้วก็มันจะมีตรงตรงนี้จะมีเป็นตรงเดือยนะครับ ให้เรางัดนิดนึงนะครับ มีตรงเดือยตรงนี้อ่างัดออกมาแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ อ่าพอดึงออกมาเสร็จนะครับผม ปลั๊กนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการดึงปลั๊กออกมาได้เลยนะครับ อ่าถอดปลั๊กก่อน อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เอาขึ้นมาด้านบนก่อนนะ แบบนี้นะครับปลั๊กจะอยู่อย่างนี้อันนี้คือผมถอดแล้ว อ่าแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เข้ามาได้เลย ตัวไฟอ่าตัวกล่องนะครับตัวกล่องไฟท้าย แล้วก็ดูปลั๊กนะครับดูพินมัน อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลัง เสียบ ก็ หน้าเสียบ อ่ะมาดูตัวไฟท้ายนะครับ ว่ากระพริบสเต็ปเป็นยังไง อ่า ไฟหรี่ก็จะติดประมาณนี้เลยนะครับ พอเวลากำเบรกนะครับ ก็จะเป็นเบรกกระพริบ มันจะกระพริบเป็นสามสเต็ปนะครับ กระพริบเร็ว กระพริบช้า แล้วก็จะติดแช่แบบนี้เลยนะครับ อ่า วิธีการติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับผม